สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมงานขึ้นบ้านใหม่ของผม ในวันที่ 29 มกราคม 2564 นะครับ บ้านเลขที่ 432/85 นะครับผมใครจะไปซื้อหวยได้เลยนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับทำพิธีนะครับผม บูชาเท้าทั้ง 4 นะครับ โดย นำสตวงมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ทำพิธีสวดไปแล้วนะครับผมโดย มัคคทายกนะครับผมก็เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับผม
อันนี้กำลังจะเตรียมสตวงนะครับ
เดี๋ยว
ขึ้นเท้าทั้งสี่นะครับ
เอาได้มีโอกาสได้เนี่ยจะได้คำหูไว้
ครับผม
มีเท้าทั้งสี่พระจักรสี่แจ้ง
ครับ
ครับ เท้าทั้งสี่ นี่พระอินทร์ สี่แจ้ง
ต้องทำสี่ด้านด้วยนะครับ
เท้าทั้งสี่คือเท้าจะตุกบาลทั้งสี่ครับ
ตอนนี้นะครับจะเป็นการพาชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับผมซึ่งบรรยากาศค่อนข้างสวยงามเป็นธรรมชาติเลยนะครับ บ้านนี้ที่เราเลือกซื้อจะเป็นบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทนะครับร่มรื่นทีเดียวต้นไม้เยอะแยะมากมายนะครับผม
ให้ชมบรรยากาศบ้านนิดนึงนะครับ มีแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ประมาณ10 โมง
อันนี้ป้าหนาน ผู้ที่ทำพิธี
ครับป้านันบอกว่าประมาณเลิกประมาณ 10 โมงนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยนะครับ
ครับ จะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่ต่อเติมเข้าไปนะครับ นี่เป็นส่วน ห้องครัวที่ต่อเติม แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับผม นี่ มีสวน เล็กๆอยู่ด้านข้างนะครับ มุมพักผ่อน <laughs> นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวก ห้องเก็บของซักผ้า เดี๋ยวเราจะพาขึ้นมาชมชั้น2นะครับ อันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น ชั้นบนจะมี3ห้องนอน1ห้องน้ำครับ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวเก็บเสื้อผ้านะครับ ในส่วนของทางด้านหน้าก็จะเป็น Master Bedroom จะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับผม ห้องใหญ่เลยเป็นห้อง Master ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีประตู2ด้านเชื่อมหากันได้นะครับ แล้วก็อีกห้องหนึ่งอันนี้จะไว้เป็นสำหรับห้องพระ นี่จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ และที่สำคัญห้องนี้จะเชื่อมต่อไปยังระเบียงเทอเรสข้างนอกได้นะครับ
ก็เป็นส่วนระเบียงนะครับ มองไปวิวสวยมากๆเลยนะครับ บ้านเราเป็นสไตล์ล้านนาโมเดิร์นนะครับ ก็จะมีระเบียงเอาไว้พักผ่อนด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
มองจากมุมด้านบนนะครับ มีสวนด้านข้าง เป็นวิวหมู่บ้านครับ ด้านหลังเป็นดอยสุเทพอยู่ไกลๆนู่น
เป็นวันที่29แรม1ค่ำนะครับเนาะ เพื่อนเขาว่าจ้างแก้วสู่โรงธรรมนะครับเนาะเป็นวันอมฤตโชคไชยโชค ราชาโชคนะครับทำการมงคลดีทุกอย่างเป็นวันที่ดีมากครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้คุณหมอทำวันนี้ก็เหมือนกับว่าคุณหมอได้กู้อย่างเลยได้
ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของพิธีกรรม จะเห็นได้ว่ามีโต๊ะหมู่บูชา มีดอกไม้ธูปเทียนที่ใช้ในการทำพิธีนะครับ หลังเสร็จพิธีกรรมนะครับ ก็นิมนต์พระสงฆ์เพื่อประพรมน้ำมนต์นะครับ ให้ทั่วบริเวณบ้าน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยนะครับ ในงานนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการขึ้นบ้านใหม่ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อนานนะครับที่เชิญมาช่วยทำพิธีนะครับ ผู้ที่ช่วยงานไม่ว่าจะเป็นพ่อของจูแจ้งนะครับ แล้วก็จูแจ้งแล้วก็น้องจ๋านะครับที่มาร่วมกันทำให้งานขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้นะครับสำเร็จรุ่ร่วงสมบูรณ์แบบนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
อากาติมยะอิติภวา โอมรวยรวยรวยดีดีดีเฮงเฮงรวยรวยโอมนะโมพุทธายะพระพุทธไตรตนะญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคิตนังวรังคันตังสีบรีจัมหาเทรังอหังวันทมิทระโสอหังวันทมิทารุโยอหังวันทามิสปะโสพุทธธรรมะปูเชมิ
งานนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยได้แก่ผมหมอเอและเอมโมคุงนะครับ งานนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เชิญแขกเยอะต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นภาวะของโควิด -19 ซึ่งเราจัดกันแบบเล็กๆนะครับ แต่อย่างไรแล้วเนี่ยสำหรับเพื่อนสนิทมิตรสหายทุกท่านหรือว่าผู้ที่รู้จักนะครับ ไว้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมพวกเราสองคนได้นะครับ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ แล้วไว้เจอกันนะครับผม